สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Birthday Channel ค่ะวู้ฮู้วันนี้เรามาเล่นเกมสปาริกึกกึยอะไรนี่แหละ เท่าที่รู้นะคะ เป็นเกมที่ฮิต เป็นเกมผี เราในวันนี้ก็จะมาเล่นกันนะคะ อ่ะ เริ่มเกมแหละ เป็นเกมที่แบบโคตรจะ กรี๊ดกร๊าดที่สุด เร็วๆค่ะ โอเคเดินไป เอาห้องนี้แหละ เคยอยู่แล้วก็รอดมานิดนึง ที่เหลือคือแบบอ่ะซีเบงเถงถึง มาค่ะ เราจะไปหาที่นอนอันแสนสวรรค์ แต่ไม่นานก็จะกลายเป็นโยมทูต รับรอง เกมนี้ใครเล่นเนี่ย คือน้องอีฟเคยดูใน TikTok ใช่ปะแล้วน้องอีฟก็อยากเล่นมาก แต่ มันยังไม่ลง รออัพเตียง อ่ะอัพ ได้เงิน2 บาทเอง What ซื้ออาวุธก่อน เฮ้ยทุกคนผี โอ้ยมันมาทุบ มันมาทุบแม่ มันมาทุบ มันมาทุบ แม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เบี้ยเบี้ยเงินเงินมาเร็วจะตายแล้ว จะตายแล้วแม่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  เร็วโหโหไม่น่ารอดนะ โอ้ย อ้ายแม่ ประตูหนูจะพังแล้วค่ะ ไม่น่ารอดนะ โหดจริงแม่ โอ้ตายแล้ว เดินแล้วไงเรา บุ้มตายเลย ไอ้หมาเว้ย เอาไหมแก้ตัวใหม่ เราจะต้องชนะมันให้ได้ เฮ้อความหวังที่มีแต่ความทรหด โอเคค่ะ พยาบาลคนเดิมขอเรียกนางพยาบาลนะคะ ตอนนั้นยายแก่ยังเอาไม่รอดค่ะ อุ้ยมาห้องนี้ดีกว่า ตรงข้ามกับห้องหนู โอ้โหเจ็บใจ มานอน เราจะรอดหรือล่ม ยังไม่รู้เลยเอาอาวุธ ไปข้างหน้าก่อน อาวุธคือสำคัญมากเลยนะคะ เราสามารถถอดมันออกแล้วเราจะได้เงินด้วย ไม่รู้เงินเท่ากันไหม อีผีมาแล้วไม่สินางพยาบาล ค่ะทุกคนเรามาต่อกันเลย เฮ้ย คุณนางพยาบาลผ่านไปแล้วก็รีบอัพซะเถอะ เดี๋ยวเราก็จะโดนกระทืบอีกค่ะ เป็นเกมที่มีผีตัวหนึ่งใช่ปะ ตัวแรกอะที่เราเริ่มเกมมาเราจะเจอตัวนั้นใช่ปะอีฟก็รอดมั่งไม่รอดมั่ง เอออีฟก็เพิ่งเล่นนะคะ อ่ะ เราอัพเตียงเราหรือยัง ทุกคนมีคนโดนเชือดไปแล้วค่ะ มันมาหาเราแล้วแม่ ผ่านไปอย่างไรเยื่อใย ฝนที่ตกทางเหนือมันร้องยังไงนะวะ โอ้ยอยากไปดูดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ดูเพื่อนเขานะคะโอ้ <gasps> อยากเล่นในคอมอะแต่น่าจะเล่นยากนะในคอม เวลาอัดเสียงลงในคอมมันน่าจะยากสำหรับน้องอีฟนะ ถ้าคิด อัพเตียงเลยค่ะ เออ ยังไม่อัพ อัพ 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 เอ้ย ผีมาเลยเอ้ย นางพยาบาลมาแล้ว มันตายเรียบร้อย หอยเสียบเลย โคตรแค้นในผีตัวนี้เลย ใจมาก ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ